ปึ๊บ เจียวกระเทียมให้หอมก่อน
เจียวหอมหรือเจียวกระเทียม
เจียวกระเทียมจ้ะ มุกนะมุกนะรู้สึกนะ อ่ะ เสร็จแล้วเริ่มมีกลิ่นหอมๆแล้ว อยากรู้ดูเอาว่าผัดอะไร ผัดน้ำเต้า เครื่องปรุง น้ำมันหอยตามชอบ ผงปรุงรส ตามสะดวก
อืม
พริกไทยดำ ตามถนัด ผัดทั้งหมดให้เข้ากัน สูตรนี้คือเราจะผัด น้ำเต้า ให้สุกก่อน ปิดฝาไว้2 นาทีพอสุกเราจะใส่นี่ หมู3ชั้นที่เราสไลด์ให้บางเราทอดกรอบ ใส่ คลุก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 ขึ้น จบเมนูนี้ง่ายสะดวกรวดเร็ว สุกยังเลยอ่ะครับ โอเค ได้ละ ไม่ใส่น้ำนะ เราจะไม่ใส่น้ำ ผัดให้แห้ง อย่างนี้นะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ปิดไฟเลยนะพอ ใส่ หมูลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้ แล้วก็ พอ ตักใส่จาน โรยหน้าด้วย กระเทียมที่เราทอดชุบแป้งทอดไว้ โอ้ยหอม สุดๆเลย